สวัสดีค่ะ จากมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเออที่น่าตื่นเต้นมากเลยข้อมูลหลุดของ M ห้า iPad Pro รุ่นใหม่ที่ใกล้จะเปิดตัวแล้ว ซึ่งบังเอิญครบรอบ สิบ ปี iPad Pro พอดีเลยนะคะคำถามสำคัญก็คือว่า เอ๊ะ นี่จะเป็นแค่การอัปเกรดตามรอบปกติ หรือว่า Apple กำลังจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง คือแบบเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับบทบาทของ iPad Pro จริง ๆ หรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากวิดีโอแกะกล่องที่อืมดูน่าเชื่อถือมากทีเดียวครับ จากช่อง YouTube ชื่อ w i l o s c o m นะครับ ซึ่งเขาก็มีประวัติให้ข้อมูล Apple ค่อนข้างแม่นยำมาหลายครั้งแล้ว ประกอบกับการวิเคราะห์จากสื่อเทคโนโลยีอื่น ๆ ด้วย ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่แค่การเพิ่มความเร็วเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันเป็นการปรับจูนฮาร์ดแวร์ครั้งสำคัญเลย โดยเฉพาะเรื่อง จี พี ยู แล้วก็ RAM ที่เพิ่มขึ้นแบบ อืม มีนัยสำคัญมาก ๆ ซึ่งก็น่าจะถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาหรือข้อจำกัดด้านซอฟต์แวร์ที่หลายคนเคยบ่น ๆ กันไว้นะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับฟีเจอร์ใหม่ ๆ ใน iPadOS ยี่สิบหก โดยเฉพาะเลยครับ
โห ฟังดูน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งั้นเรามาลงลึกกันเลยดีกว่าว่า M ห้า iPad Pro เนี่ย จากข้อมูลที่หลุดมามีอะไรใหม่ที่โดดเด่นบ้าง แล้วที่สำคัญมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อผู้ใช้งานโดยเฉพาะกลุ่มมืออาชีพสายสร้างสรรค์ที่ใช้ iPad เป็นเครื่องมือหลักกันคะ
ครับ เริ่มจากสิ่งแรกที่เห็นชัดเจนที่สุดก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องดีไซน์ภายนอกครับ วิดีโอที่หลุดมาเนี่ยยืนยันค่อนข้างชัดเจนเลยว่า M ห้า iPad Pro จะยังคงใช้ดีไซน์เดิมเหมือนรุ่น เอ็ม สี่ เอ่อแทบจะทุกประการเลย ทั้งความบางเฉียบ ตำแหน่งกล้องหลัง ลำโพง หรือแม้แต่ Smart Connector ก็อยู่ที่เดิมเป๊ะๆเลยครับ
เอาการที่คงดีไซน์เดิมไว้เป๊ะๆแบบนี้มันจะดูเอ่อออกจะอนุรักษ์นิยมไปหน่อยไหมคะ ไม่เสี่ยงทำให้ดูน่าเบื่อหรือว่าเหมือนไม่มีอะไรใหม่เหรอคะ
ดีครับ แต่ถ้ามองในเชิงกลยุทธ์แล้วเนี่ย ผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดทีเดียวนะครับ คือการที่ดีไซน์เหมือนเดิมเนี่ย มันทำให้ผู้ที่ลงทุนกับอุปกรณ์เสริมราคาแพงๆไปแล้ว อย่างเช่น Apple Pencil Pro หรือ Magic Keyboard รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวพร้อม เอ็ม สี่ เนี่ย เขาสามารถใช้งานร่วมกับ M ห้า ได้ทันทีเลย ไม่ต้องไปซื้อใหม่ทั้งหมด
อ๋อ ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดแรงต้านในการตัดสินใจอัปเกรดของผู้ใช้ลงไปได้มากเลยนะครับ แล้ว Apple ก็สามารถมุ่งเน้นไปที่การสื่อสารจุดขายหลักคือพลังที่อยู่ข้างใน แล้วก็ประสบการณ์ซอฟต์แวร์ใหม่ที่จะได้รับแทนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้เดิมนี่เอง งั้นก็แสดงว่าไฮไลท์จริง ๆ เนี่ยอยู่ที่ภายในสินะคะ ว่าแต่ข้อมูล benchmark ที่หลุดออกมาเป็นยังไงบ้างคะ แตกต่างจาก เอ็ม สี่ มากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ครับ ตัวชิป M ห้า ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ มีความเร็วเพิ่มขึ้นประมาณเอ่อสิบ ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ เอ็ม สี่ ซึ่งก็ถือเป็นการพัฒนาตามมาตรฐานที่เราพอจะคาดเดาได้อยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนที่น่าทึ่งจริง ๆ แล้วก็ถือเป็นดาวเด่นของการอัปเกรดครั้งนี้เลยเนี่ย คือ จี พี ยู ครับ ประสิทธิภาพด้านกราฟิกนี้พุ่งสูงขึ้นถึง
สิบสามถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห
ใช่ครับ นี่ไม่ใช่แค่เร็วขึ้นธรรมดา แต่เป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลยทีเดียว
โห จี พี ยู แรงขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่มันระดับเปลี่ยนเกมได้เลยนะเนี่ย แสดงว่างานที่ต้องใช้พลังกราฟิกหนักๆ นี่คือจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยสิคะ
ประเด็นนั้นเลยครับ มันจะส่งผลโดยตรงต่อ Workflow ของสาย Creative อย่างมากเลยครับ ลองนึกภาพการเรนเดอร์โมเดล สามดี ที่ซับซ้อนได้เร็วขึ้น แบบรู้สึกได้เลย หรือการตัดต่อวิดีโอระดับ โฟร์เค หรือ แปดเค ProRes ใน Final Cut Pro ที่มันจะลื่นไหลยิ่งกว่าเดิมมาก ๆ เลย หรือแม้แต่การวาดภาพใน Procreate ที่แบบว่าสามารถรองรับเลเยอร์ได้มากขึ้น แล้วก็ทำงานบน Canvas ขนาดใหญ่ ๆ โดยไม่สะดุด พลัง จี พี ยู ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะปลดล็อกความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เลยครับ
อืมอืมค่ะ แล้วเรื่องแรมล่ะคะ เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกจุดเปลี่ยนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ตามข้อมูลที่หลุดมานะครับ รุ่นเริ่มต้นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย จะมาพร้อมแรมถึง สิบสอง กิกครับ
สิบสอง กิกะไบต์เลยเหรอคะ
ครับ เพิ่มขึ้นจาก แปด กิกในรุ่น เอ็มโฟร์ ซึ่งการเพิ่มแรมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆบนกระดาษนะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ iPad OS ยี่สิบหก ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลย
แล้วมันเชื่อมโยงกับ iPad OS ยี่สิบหก ที่กำลังจะมายังไงล่ะคะ
ครับ คือ iPad OS ยี่สิบหก ที่มีข่าวลือว่าจะมาพร้อมระบบจัดการหน้าต่างหรือ multitasking แบบใหม่ที่มันยืดหยุ่นแล้วก็ทรงพลังมากขึ้น คล้ายๆกับบน Mac OS เลย รวมถึงฟีเจอร์สำคัญอย่าง Background Task เอ พี ไอ ที่จะอนุญาตให้แอปพลิเคชันทำงานเบื้องหลังได้นานขึ้น แล้วก็ซับซ้อนขึ้นด้วย ฟีเจอร์ระดับโปรเหล่านี้เนี่ย มันต้องการทั้งพลังประมวลผลกราฟิกส์หรือ จี พี ยู แล้วก็หน่วยความจำหรือ RAM จำนวนมากเลยครับ การที่ เอ็ม ไฟว์ มี จี พี ยู ที่แรงขึ้นมาก แล้วก็ให้ RAM ขั้นต่ำมาถึง สิบสองกิกะไบต์เนี่ย ก็เหมือนเป็นการปูทางให้ฮาร์ดแวร์พร้อมรองรับประสบการณ์ซอฟต์แวร์ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่สอดคล้องกันมาก ๆ ระหว่างทีมฮาร์ดแวร์กับทีมซอฟต์แวร์ของ Apple เลยครับ
อืม ฟังดูเหมือนการเตรียมพร้อมที่คิดมาอย่างดีจริง ๆ เลยนะคะ พลังประมวลผลทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู ก็แรงขึ้น แรมก็ให้มาเยอะขึ้น เพื่อรองรับซอฟต์แวร์ใหม่ แล้วนอกจากการประมวลผลแล้ว การรับส่งข้อมูลก็สำคัญสำหรับงานโปรใช่ไหมคะ มีอะไรใหม่ด้านการเชื่อมต่อบ้างคะ
แน่นอนครับ อันนี้ก็สำคัญ คาดว่า เอ็ม ไฟว์ iPad Pro จะได้รับการอัปเกรดเป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานล่าสุดเลย ที่ให้ความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงขึ้นมาก มีความเสถียรมากขึ้น และก็ที่สำคัญคือลดค่าความหน่วงหรือ latency ลงไปได้เยอะ ลองนึกถึงการโอนไฟล์วิดีโอ ProRes ขนาดใหญ่ ๆ แบบไร้สายได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ หรือการทำงานร่วมกันบนแอปออกแบบ หรือแก้ไขเอกสารแบบเรียลไทม์ที่มันจะตอบสนองได้ทันใจยิ่งขึ้น อันนี้คือประโยชน์ที่จับต้องได้สำหรับมืออาชีพเลยครับ
ค่ะ ครบเครื่องเลย แต่เหมือนจะมีประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลหลุดยังไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหมคะ คือเรื่องกล้องหน้าคู่
ใช่ครับ แม้ว่าจะมีข่าวลือหนาหูมาตลอดเลยนะครับว่า Apple อาจจะใส่กล้องหน้ามา สอง ตัว ทั้งในแนวตั้งและก็แนวนอน เพื่อแก้ปัญหาเรื่องตำแหน่งกล้องที่ไม่ค่อยสะดวกเวลาใช้งานแนวนอนสำหรับวิดีโอคอลหรือ Face ไอ ดี แต่จากวิดีโอที่หลุดออกมาล่าสุดเนี่ย อืม ก็ยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ อาจจะต้องรอดูในวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีครับ
ซึ่งภายในครั้งใหญ่โดยเฉพาะ จี พี ยู แล้วก็ RAM เพื่อปลดปล่อยศักยภาพของ iPadOS ยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงอย่างเต็มที่เลย โดยยังคงดีไซน์เดิมไว้ เพื่อรักษาความเข้ากันได้กับอุปกรณ์เสริมเดิม เป็นการให้ความสำคัญกับประสบการณ์ใช้งานจริงของผู้ใช้มาก
ใช่เลยครับ และนั่นก็สอดคล้องกับเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับผู้ใช้งานกลุ่มมืออาชีพที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานกราฟิกหนัก ๆ จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ทรีดี การตัดต่อวิดีโอความละเอียดสูง หรืองานวาดภาพดิจิตอลที่แบบว่าซับซ้อนมาก ๆ ที่ต้องการพลัง จี พี ยู และ RAM ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อใช้ประโยชน์จากฟีเจอร์ใหม่ ๆ ใน iPadOS ยี่สิบหก ให้เต็มที่ เอ็ม ไฟว์ iPad Pro เนี่ย น่าจะเป็นการอัปเกรดที่คุ้มค่าและก็น่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับสำหรับกลุ่มนี้
แต่ในทางกลับกันนะคะสำหรับผู้ใช้ เอ็ม โฟร์ ทั่วไป ที่อาจจะไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงขนาดนั้น คือ เอ็ม โฟร์ ก็ยังคงเป็นอุปกรณ์ที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ อาจจะยังไม่จำเป็นต้องรีบอัปเกรดในทันทีก็ได้ค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เอ็ม ไฟว์ ยังคงตอบโจทย์การใช้งานส่วนใหญ่ได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วครับ
สุดท้ายนี้ก็น่าสนใจที่จะตั้งคำถามทิ้งท้ายไว้นะคะว่า เมื่อฮาร์ดแวร์อย่าง เอ็ม ไฟว์ แล้วก็ซอฟต์แวร์อย่าง iPadOS ยี่สิบหก เนี่ย ถูกพัฒนามาให้สอดประสานกันอย่างลงตัวมากขึ้นถึงขนาดนี้แล้ว มันจะเริ่มเข้ามามีบทบาท หรืออาจจะถึงขั้นทดแทน Workflow ของ MacBook ในสายงานอื่น ๆ นอกเหนือจากแค่งานสร้างสรรค์ได้จริงจังมากขึ้นเพียงใดในอนาคต เป็นเรื่องที่น่าจับตามองต่อไปจริง ๆ ค่ะ